สวัสดีครับผมนุทัศน์นะครับ มาสอนวัด VSIM ไม่ใช่สอนแนะนำแล้วกันครับ วัด VSIM แบบสไตล์ของผม มิเตอร์เข็มนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่า VSIM นี่มัน อยู่ย่านไหน เป็น ประมาณ1กว่า เลี้ยง ที่ขา3ของซิมการ์ดนะครับ ปกติผมจะตั้งมิเตอร์เมื่อยังไม่ได้ใช้ ผมจะตั้งไว้ที่ range สูงมาก 1000 DC หรือว่า 1000 AC เพื่อป้องกัน คนที่จะไปใช้ อย่างอื่นในการวัดอย่างไฟบ้านไฟอะไรอ่ะ เกิดเราตั้งที่ พวกย่านโอห์มรับรอง moving coil ไม่เหลือแน่ ตอนนี้จะวัด VSIM เราจะตั้งที่ 2.5 ครับ 2.5 โวลต์ DC แต่ตอนแรก ที่เราจะวัดเพื่อหาวน VSIM เราต้องหาขามันก่อนนะครับ ไอ้บอร์ดตัวเนี้ย หาขามันก่อนว่า VSIM อยู่ตรงไหน เราจะวัดหาก่อน ฉะนั้นต้องตั้งที่ย่านโอห์ม ครับโอห์ม การ ตั้ง range โอห์ม อย่างผมตั้ง R คูณ 1เนี่ยต้องมีการ zero โอห์มก่อน zero โอห์ม ผมมือเดียวซะด้วยอีกแล้ว ครบ เห็นไหมฮะ เราต้องให้มันได้ย่านสุดสเกลที่ตั้งค่าที่0โอห์มจะอ่านจากขวาไปซ้ายนะครับด้านบน พอจับช็อตกันปุ๊บ zero ปรับ VR เห็นไหมครับ ให้เข็มมัน มาให้สุดมาให้ถึง มันจะเกินไม่ได้ หรือว่าไม่ถึงก็ไม่ได้ เพราะค่าโอห์มมันผิดพลาด อย่างเราวัดปุ๊บค่ามันก็จะน้อยกว่ามากกว่าอย่างนี้ อันนี้แบตอ่อนนะฮะ แนะนำเปลี่ยนแบต แต่ผมไม่เปลี่ยนนะครับ ผมตั้งที่ คูณ10น่าจะหาผู้ช่วยสักคน เห็นไหมครับ คูณ10ปุ๊บเข็มมาเลย เกินด้วย เราปรับนะครับที่ VR ปรับหน่อยเพื่อให้มันตรงกับ0ตรงกับ0โอเค ใช้ได้ละ ตอนนี้เราวัดหา ค่าได้แล้วนะครับปุ๊บเนี่ยทิ้งไว้กับกล่องซาโดก่อน ผมใช้หนังยางมัดไว้ เพื่อจะนี่ครับกาวของผมยัดเข้าไป ใช้สายบวกเป็นกาวนะครับ เราจะวัดแบบเขาเรียกว่า reverse bias นะครับ ปุ๊บมิเตอร์เซตเรียบร้อยนะครับ วัดเราจะวัดดูว่า เดี๋ยวซูมออกมา ปุ๊บขาไหนที่เป็นกาว นี่ปุ๊บขึ้นไหม ขานี้ปุ๊บ วัดทุกขาครับ หาขาที่ขึ้นมากที่สุด นี่แน่นอนครับ ต้องเป็นขานี้แน่ๆ นะเซตไม่ได้ต้องเซตใหม่ผมเทียบกาวกับกาวแล้วยังไม่ได้นะ ต้องปรับ ให้มันได้ โอเคขานี้ขึ้นสุด ขึ้นสุดคือว่า เป็นขากาวแน่ๆที่เรารู้กันคือว่า ขากาวกับขา VSIM น่ะอยู่ตรงข้ามกัน ฉะนั้น เมื่อเรารู้ว่าขานี้ เป็นกาว ขานี้ VSIM แน่นอนครับ